สวัสดีค่ะนักเรียน อันนี้นะคะเป็น คลิปสุดท้ายก็คือแบบทดสอบของค่าเฉลี่ยนะคะนักเรียนดูข้อ1เขาบอกว่า ผลลัพธ์ของ 4,261 ลบด้วย 2,130 นะคะ แล้วก็บวก 633 ตรงกับข้อใดนะคะ เวลาทำ นะคะครูให้นักเรียนแสดงวิธีคิดด้วย นักเรียนก็ตั้ง 4,261 ลบ 2,130 ลบให้ครูดูใส่คำตอบนี้นะนักเรียนเห็นไหมคะใส่คำตอบเสร็จแล้วเมื่อได้คำตอบปุ๊บนักเรียนก็ไปบวกด้วย633บวกแล้วได้คำตอบเท่าไหร่นักเรียนเอามาใส่ตรงนี้ แล้วนั่นคือคำตอบนะคะอันนี้คือข้อ1นะคะต่อไปข้อ2อีกเช่นเดียวกันนะคะข้อ2อีกเช่นเดียวกันนะ นักเรียนก็เอาจำนวนนี้ นะมาบวกกันก่อน นะคะแสดงวิธีทำให้ครูดูด้วยนี่ บวกกันเห็นไหมคะ นักเรียนเอามาบวกกันนะบวกกันเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้คูณด้วยอะไรคะลูกคูณด้วย5ได้คำตอบแล้วนักเรียนก็คูณด้วย5นะคะคูณด้วย5แล้ว นักเรียนก็มากานะคะนักเรียนต้องเขียนให้ครูดูด้วยนะถ้าไม่เขียนแล้วนักเรียนกาอย่างเดียวนั่นแสดงว่านักเรียนกดเครื่องคิดเลขครูจะดูการทดของนักเรียนด้วยนะคะ ต่อไปข้อ3เช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยครูพื้นที่ไม่พอครูมาต่อด้านข้าง นะนักเรียนก็มาต่ออย่างเงี้ยเอามาบวกกันก่อนนะคะสองจำนวนนี้บวกกัน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คูณด้วย49ทีนี้เวลาคูณด้วย49เคยบอกแล้ว เอา9คูณปุ๊บได้คำตอบเท่าไหร่ใส่นี่ บรรทัดที่2ก็คือคูณด้วย40ได้คำตอบเท่าไหร่เอามาใส่บรรทัดที่2แล้วมาบวกกันนะคะ ต่อไป ข้อ4ค่าเฉลี่ยของชุดตัวเลขที่กำหนดมีค่าประมาณเท่าไหร่นะนักเรียนก็หาค่าเฉลี่ยตามปกติก็คือทุกจำนวนบวกกันและหารด้วยจำนวนครั้งนะตั้งหารให้ครูดูตรงนี้นะคะ บวกด้วยแล้วก็ตั้งหารฝั่งนี้นะคะ ทีนี้ค่าประมาณก็ เป็นค่าประมาณในหลักร้อยนะคะหลักร้อยนะคะ ต่อไป ข้อ5เขาบอกว่าค่าเฉลี่ย ของจำนวนที่แตกต่างกัน3จำนวนคือ360เราก็ย้อนกลับว่าหาค่าเฉลี่ยนะคะก็นำ360คูณ3เลยนะ ไปฝึกไปทำนะคะข้อ6จนถึงข้อ10เลยนะคะถึงข้อ10เลยแสดงวิธีทำให้ครูดูด้วยนะคะในพื้นที่ที่ เนี่ยอย่างข้อนี้ข้อ10เนี่ยนะคะนักเรียนก็แสดงวิธีคิดตรงนี้เลยนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว นักเรียนดูแล้วอย่าเพิ่งออกจากกลุ่ม เพราะว่าครูจะส่งต่อให้กับคุณครูสายชั้นป .5 นะคะ แล้วในระหว่างนี้เป็นสถานการณ์โควิดทางโรงเรียนมีเหตุการณ์อะไร ที่ต้องแจ้งนักเรียนและผู้ปกครองทราบ ครูก็จะส่งไปในไลน์นี้นะคะ ส่งไปในไลน์นี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าเพิ่งออกจากกลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูสายชั้นป .5 จะเข้าในกลุ่มนี้ตอนนักเรียนเปิดเทอมนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องสร้างกลุ่มใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ